แก๊งเดอะเต็นท์มันจะเล่นเต็นท์กัน เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ
มันเยอะไปพับครึ่ง
เอา เล่นสไลเดอร์
เนี่ยเอาครึ่งนึงแล้วเราก็นั่งลงหน้า
โคตรเลือกมากค่ะ จะได้ไหมเนี่ย slope ความชันพวกมึงเนี่ย
หาเรื่องเจ็บตัว ต้องตรงนู้น
เนี่ยตรงนี้นั่งแล้ว
มันไม่ลื่น
ให้แป้งดี
เดี๋ยวกูฉี่ให้ก็ได้ค่ะ
ใส่เสื้อก่อน
โอ้ยร้อนนะ
มันจะลงไปยังไงวะเนี่ย
อยากรู้ไหม
ก๊อปปี้ก๊อปปี้ยังยืนงงอยู่ตรงนู้น
บอกให้ไปตรงนู้นนู่น
ตรงนี้มันน่ากลัว
มึงตรงมึงจะตรงโน้นหรือมึงตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้มันไม่ไหลเชื่อดิ
ไหลนั่งสิ
ก็ลองสิ หรือจะ
แล้วมันจะไหลไปได้ยังไง
ไอ้เหี้ยมันไม่ไหล
มันไม่ไหล
หมีนั่งลงไปแล้วอ่ะ
ไม่ไหลจริง
นั่งก่อนเดี๋ยวมันก็ไหล
ไอ้เหี้ยถ่วงพวกมึงสองคนอะมันก็ไม่ไหลแล้วเนี่ย
จับมุมไว้
ไหนละโอ้ไหลไหลแล้วไหลแล้วอู้
มันไหลตรงไหนเนี่ย
ยังอยู่กับที่เดิม แค่น้ำหนักก็100 โลแล้วจ้ะ
ลงไม่ได้อ่ะ
โอ้ย ความรู้สึกว่ายังไงว่าง สไลเดอร์ป่าหญ้าค่ะ
ต้องไปตรงนู้น
อนันตา
คนเนี่ย
เรานั่งที่เราต้องนั่งหันมุมนี้ เพราะว่าอันนี้มันถกถูกว่า
โอ้ย พอแล้ว bye bye
เขาไม่มีแรงเลย
ไม่ได้ไม่ได้